กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวยชาแนลแนวทางในการเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดังอัปเดตเป็นประจำนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมที่เคารพงวดเก่าไปงวดใหม่มานะครับพรุ่งนี้รวยพรุ่งนี้รวยทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับเฮงเฮงหมานหมานนะครับ งวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลาก5ภาค เลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลาก5ภาคนะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ10เลขดังนะครับให้มานะครับ59 05 97 28 89 78 72 68 19 15นะครับอีกรอบนะครับ59 05 97 28 89 78 72 68 19 15นะครับเลขเด็ดเลขมาแรงเลขดังสลาก5ภาคนะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ @ปรีชานะครับ @ปรีชานะครับงวดนี้ให้มานะครับท่านผู้ชมวิ่งลูดนะครับให้หลัก2นะครับวิ่งลูดให้หลัก2ชอบ2งวดนี้จัดเลยนะครับเด่น2วิ่ง2นะครับ3ตัวให้มานะครับ4 5 2 0 5 2 6 5 2 4 2 0 8 0 2 9 0 4นะครับ2ตัวนะครับ4 2 5 2 2 0 6 2 8 2 5 4 9 0 0 5 0 4นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ @ปรีชานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเจ๊นงนะครับเลขฝันเจ๊นงนะครับ เจ๊นงนะครับเลขฝันนะครับให้มานะครับให้หลัก2หลัก4หลัก3หลัก0ให้หลัก2หลัก4หลัก3หลัก0นะครับ1 2 3 5 3 2 1 2 3 5 3 2นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเจ๊นงเลขฝันนะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ เลขผีบอกวัด เลขผีบอกวัดนะครับผิดถูกขออภัยด้วยนะครับพระใหม่นะครับ เลขผีวัดพระใหม่นะครับให้มานะครับท่านผู้ชม9 5 5 7 5 5 9 6 6 7 6 6 9 5 5 7 5 5 9 6 6 7 6 6 2ตัวนะครับ95 96 95 96นะครับ ตามต่อนะครับงวดวันที่1ธันวาคม67นะครับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับเจ๊ดำนะครับ ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับเลขฝันนะครับเจ๊ดำนะครับให้มานะครับ3ตัวนะครับ149 297 149 297 2ตัวนะครับ50 57 50 57นะครับเป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับเลขฝันเจ๊ดำแนวทางรัฐบาลไทยนะครับชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลเรามานะครับขอบคุณครับขอบคุณ สุดท้ายท้ายสุดนะครับชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับงวดนี้โชคดีมีโชคกราบสวัสดีครับ